สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่พายุโนอึลเข้านะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหาที่ชิลนะแถวบ้านนะครับรถตู้ ก็เลยมาเดี๋ยววันนี้จะพาวิ่งเลียบคลองชลประทานไปนะครับพาไปดูนา นั่งอะไรนะ นั่งชมวิวดูนานะครับแล้วก็จิบชาชิลๆนะครับแต่ ทางดูดินะฝนตกลงมาดินมันค่อนข้างที่จะฟูขึ้นนะเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทต้องใส่โฟร์วิวซะหน่อยนะครับจะได้ไปลุยกันได้นะครับ ดีนะครับว่าลุงมี option นะเป็นโฟร์วิวนะ คือมันไม่จำเป็นต้องแบบทางโหดหรอกนะครับ บางทีเจอทางแบบอ้อแออ้อแอหนืดๆแบบนี้เราก็ใส่กัน safe ให้มันกันลื่นนะอ่ะบิด free lock ก่อนระบบโบราณนะครับ บิดทั้งข้าง ขวาแอร์ขวานะครับแล้วก็มาบิดทั้งข้างซ้ายครับ ปาด เสร็จแล้วเราก็เข้าไปในรถไปเข้าเกียร์โฟร์ครับ ลุงนี่เป็นเข้าโฟร์วินเป็นแบบไฟฟ้านะกดเข้าไปโอเคครับออกเดินทางกันต่อ ทางจะลื่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วจะไม่มีนะครับ ทางค่อนข้างจะอ้อแอหนืดนิดนึงนะครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ทางค่อนข้างลื่นนะดูดิ ท้ายนี่ปัดไปปัดมาเลยนะครับ พอไปได้ครับ ลื่นหน่อยนึงพอไปได้ เละพอสมควร โอ้เละมากเลยลุง ไปได้ไหมนี่ ได้ครับได้ ยังได้ยากอยู่เนาะโอ้รองเท้าผมเดินมานี่ติดติดเหนียวเลย โอ้ตายแล้ว เขาตั้งกล้องถ่ายรูป ทางข้างหน้าโคตรเละเลยนะครับ นี่แหละครับคือมันไม่จำเป็นต้องลุยโหดนะเอาแค่แบบทางลื่นทางเลนๆอย่างเงี้ยให้มันพอไปได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ลื่นหนืดเลยนะ ชาวบ้านก็ใช้ทางนี้แหละครับสัญจรไปมาขนของขนอะไรนะครับ เอ้ขนหญ้าขนอะไรไปให้วัวนะ มอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่แล้วนะเออเพราะว่ามันล้อ ล้อมันเล็กทางมันไม่ได้จมหนักนะเออ รถยนต์ก็ไปได้ครับนะแต่ว่าต้องค่อยๆไปมันจะลื่นนิดๆนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากนะครับ ตกพายุโนอึลที่ผ่านมาทำให้ทางมันขาดนะเห็นนะ น้ำมันท่วมนะถนนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับเข้าไปดูก่อนว่าเป็นยังไง เผื่อบางทีได้ที่ชิวๆจอดแล้วนะครับลุยไปเลยวู้ฮู้ น้ำไหลท่วมอย่างนี้มีเหลือจะไม่จอดจอดล้างขาหน่อยเมื่อกี้ไปลุยโคลนมาแม่งดำ น้ำใสมากนะ ใสมากนะครับเป็นน้ำที่แบบข้ามจากนา มา โคตรได้เลย มันจะขาดอยู่หน่อยหนึ่งทางแต่มันก็ไม่ได้แบบจมลึกนะมันก็แค่แบบ มันล้นนาข้ามถนนเฉยๆนะครับ ฟิลได้เลย พับขาเกงก่อน ต้องลุยน้ำไปแล้วครับ น้ำโคตรลึกเลย โอ้น้ำแม่งลึกมาก ไปได้เปล่าวะ คนมาเต็มเลยดูดิ นี่เท่ากับลุยน้ำเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้อะไรวะเนี่ยเลี้ยวตรงไหนวะ มองไม่เห็นทางเลย ถ้าจมทำไงวะนี่ โอ้เอาไปค่อยๆไปแย่ทีละนิดน้ำแบบมิดล้อเลย ไปได้บอกวะ ลุยกันหน่อย ไป โอ้โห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  ดูหนุนลุยมาจากทางด้านนู้นหนุน น้ำแบบมิดล้อเลย น้ำท่วมเลยนะนี่ นะ แน่นสะพานเลย ไม่ธรรมดาแล้วนี่ สุดยอดมาก คนก็มาวางเบ็ดวางปลากันปกติไม่เคยน้ำเยอะขนาดนี้หรอกนะด้วยแบบโนอึนนะ เลยทำให้น้ำเยอะนี่คนก็ลงไปงมวานวงบานปลานะ ได้ฟิลกันใหญ่เลย เจ้ยสุดยอดเลยโอเคครับ จอดรถเรียบร้อยแล้วครับนะได้ที่แล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่าที่มันจะเทพแค่ไหนนะครับ วิวด้านข้างเป็นทุ่งนานะครับพอเราเปิดประตูออกมา โอ้เป็นยังไง วิวทุ่งนาไม่พอแถมดูข้างล่าง เชดมีน้ำผ่านด้วย เลือกตรงนี้เลยนะเพื่อความชิลนะครับ จะได้เห็นทุ่งนาด้วยแล้วก็ได้เห็นน้ำล้นด้วยนะ เปิดลงมานี่ได้เลยนะ feel มาเต็มนะ โคตรสุดเลย น้ำมันข้ามนะเห็นไหมนะครับ มันข้ามจากนาข้ามถนนมา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพอน้ำมันข้ามเสร็จปุ๊บปลามันก็ย้ายถิ่นนะ เมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้เดินมาลุงบอกว่า โอ้ยปลาเยอะแยะเลยไม่จับเอานะครับ ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วนะ คนเขาก็มาจับปลากันเยอะแยะเลยนะทางนู้นน่ะ เอาอะไรมาจับเนี่ยเห็นไหมแถวเนี้ยชิวๆเดี๋ยวผมนั่งชิวก่อนเดี๋ยวเผื่อมีปลาข้ามมานี่ผมจะได้ จับเอาไปกินสักตัวสองตัวนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะชิวๆคนมาเยอะเลยนะมาโอ้มาจับปลากันแบบเต็มที่เลยนะ feel ได้ปะบรรยากาศโคตรดีเลย ดูท้องฟ้าวันนี้มันไม่มีมันไม่มีเมฆเลยนะไอ้เมฆมันไม่มีฝนไม่มีแดดเลยนะมีแต่เมฆลมเย็นสบายนะครับโคตรชิลเลย ชิลโคตร บรรยากาศก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับนอกจาก อุทยานแล้วมันก็ยังมีแบบแนวท่องเที่ยวแบบเชิง เขาเรียกว่านะเชิงวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะเออมันผมถึงบอกไงว่า ถ้ากางเต็นท์คงมาแบบแนวนี้ไม่ได้นะเออมันก็ต้องใช้เป็นแนวแบบรถตู้นะ คือแบบว่า รถตู้นี่คือมันไปได้หมดแหละนะครับเราไม่จำเป็นต้องค้างคืนก็ได้เราขับออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เอามาเขาเรียกว่านะมาจอดชิวๆเอาบรรยากาศนะครับแล้วพอเย็นๆปั๊บเราก็ขับรถกลับบ้านนะครับในช่วงวันหยุด ว่าบรรยากาศดีจริงๆนะครับ สุดยอดเลย ลุงน้ำท่วมถึงไหนนี่
จ้ะ
จากนี้ไปนู่นไปไหน
ถึงสะพานจ้ะ
สะพานอะไร
สะพานสไลด์จี
อ๋อสะพานสมัยจีแล้วคนคนก็ไปทำอะไรจับปลากันนี่
ไม่ใช่จับปลากันคือน้ำท่วมเด็กน้อยก็เล่นไปชาวบ้านก็เล่นไปงั้น
เนี่ย ถ้ามันขุดท่อแล้วก็โถมให้มันข้ามมันก็จบนี่เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็ต้องมาซ่อมอีกเนาะ
นี่เออไอ้นี่มันตัดใช่ไหม
เออ
ก็ไม่มองออก
เออ
ใส่ท่อไปว่ะ
ใช่
จบเท่านั้นเอง
ไม่งั้นก็เสียอีกเดี๋ยวนี่พอพอน้ำมันไหลเสร็จก็เสียหมดแล้วนี่
เออเสีย
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมา
ตัดเอาเอาท่อใส่นู่นไอ้นู่นก็ใส่นู่นก็จบ
เออประมาณนั้นแหละ
แล้วไอ้เงินเดือนมึงกินกี่หมื่นกี่แสน ทำได้ทุกปี แล้วไม่ทำอะไรสักอย่างเลยกินแต่เงินเดือนน่ะ
เออ เออ จ้ะ <laughs> นี่ลุงจะไปไหนนี่
ไปดูควายจ้ะ
อ๋อไปดูควายเนาะ
ไปที่นา
จ้ะ อืม
ไม่มีใครดูหรอกควายก็ไปดู
จ้ะ จ้ะ ได้ feel ได้ feel
โอ้โหดี
<laughs> สุดยอดเลยเนี่ย เดี๋ยวสัก เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศคร่าวๆแถวนี้นะมุมสูงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ คนเขาก็นะฝนตกเขาก็มาสนุกสนานเฮฮาใช้ชีวิตแบบชนบทนอกบ้านเนาะ ได้ feel นะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่ารถตู้เนี่ยนะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปเที่ยวอุทยานอย่างเดียวก็ได้นะครับ อเนกประสงค์นะประโยชน์ใช้สอยมันเยอะกว่านั้นผมจะพูดอยู่เสมอนะว่า คือถ้าทำรถตู้มาเพื่อที่จะไปอุทยานอย่างเดียวเนี่ยนะผมคิดว่ามัน มันเสียโอกาสนะเสียโอกาสผมว่าน่าจะแบบเอ๊ะอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยบางทีแบบทำงานไม่มีเวลาอย่างเงี้ยนะมีวันว่างแบบวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบหาที่ชิลนะ อย่างเช่นวันนี้บรรยากาศดีๆนี่ฝนตกไอ้พายุโนอึลเข้าเนี่ยนะ พอมันตกเสร็จปุ๊บวันนี้มันกำลังจะออกไปละแต่ว่าฟ้าฝนและบรรยากาศมันก็ยังมืดครึ้มนะผมก็มานั่งเนี่ยขับรถออกมาแถวแถวบ้านนะไม่ไกลนะแค่ประมาณสัก สิบกิโลแค่นั้นเองนะผมก็มาจอดรถตู้นั่งชิลเห็นไหมเออ แต่ถ้าสมมติว่า คือมีรถตู้เนี่ยมันดีอย่างเงี้ยนะมันชิลได้นะอยากไปชิลที่ไหนก็ได้นะครับ เนี่ยแหละครับมันก็ถือว่าอเนกประสงค์นะนี่บรรยากาศเป็นไงโหโคตรได้เลยนะ โหแม่งนั่งเปิดตู้มาน้ำไหลเอาขาแช่น้ำนะ โคตรได้เลยอุ้ยโคตรชิลเลย น้ำเย็นด้วยนะเย็นด้วยสะอาดด้วยนะครับนะ โคตรเจ๋วเลยเนี่ยจะได้ยินเสียงเด็กโวกเวกโวยวายนะกำลังจับปู จับปูจับปลากันโอ้สนุกสนานเฮฮาครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะนั่งชิลอยู่ตรงนี้แหละประมาณสักพักหนึ่งนะ นั่งชิลสักพักหนึ่งชมบรรยากาศนอนเล่นฟังเพลงไปเรื่อยนะครับแล้วก็ เก็บอะไรนะ เก็บช่วงเอ่อเก็บความชิลนี้เอาไว้นะเออเพราะว่าบุรีรัมย์มันแรงมากนะปีนี้มันไม่ค่อยได้จะแบบว่ามีฝนนะนี่เพิ่งจะมีฝนนะครับเพราะฉะนั้นพอมีฝนปุ๊บน้ำมันก็เลย เหลือเฟือนะนะครับตอนนี้น้ำเลยแบบท่วมเลยนะบางพื้นที่นะครับ
เราตก เราตกนี่
ย้ายมาจากไหนนี่
ยายอยู่เนี่ยยายอยู่ตรงนี้เลยลูก
บ่านี่เดินมาเที่ยวนี่
จ้าร้านมันไม่ค่อยเห็นน้ำเนาะ
นี่โอ้ปีนี้ดีเนาะ
จ้า
ถ้าไม่ได้ฝนนี่ไม่มีท่วมอย่างนี้หรอกเนาะ
ไม่มีท่วมดอกลูก
จ้า
นี่น้อยเด็กนู่นว่าปีไหนเนาะ
เออ
น่าไปถึงนู่นเลยเหรอ
นี่ลากไปถึงนู่นเลย
ข้างนี่ก็ท่วมหมด
จ้าเออไปลงไปนอนดูเป็นยังไงแช่น้ำเย็นๆโอ้ย <laughs> ไปแล้วก็เดินกลับกันแล้วครับผมนะเออ สุดยอดสนุกสนาน ฝนกำลังจะมาอีกรอบหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศได้ไหมอู้ยโคตรได้เลย ฟิลมาเต็ม ครับเดี๋ยววันนี้มาต้มชากันหน่อยนะระหว่างนี้ชิวๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้จะมีอะไรดีกว่าการกว่าการต้มชาเนาะ นั่งอยู่ในรถนี่แหละครับนะรับลมบรรยากาศดีๆ เฮ้อ จริงๆหม้อผมไม่มีนี่นะ ผมไม่มีผมไม่ลืมเอาไอ้ตัวอะไรนะ กาต้มชามานะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาอะแดปเอานะหาแนวทางนะมันก็จะมีหม้อใบเนี้ยที่ที่ที่ว่ามันมีรูตรงฝาเนี่ยนะเดี๋ยวผมเอาเอาน้ำใส่เข้าไปเอาใบชาใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บพอต้มเสร็จปั๊บ เดี๋ยวผมจับฝาแล้วผมก็เทเอานะถือว่าเราก็จะไปยุกใช้นะครับตามความเหมาะสมนะว่าเอ้ยเราใช้แล้ว เรามีอุปกรณ์อะไรอยู่ในรถเราก็เอาตัวนั้นแหละมาใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตต้มน้ำก่อน พอน้ำเดือดปุ๊บเราก็นี่ นะ เทชาไป ง่ายๆ มีแก๊สป่าวะ เออหลบมุมนิดนึงลมมันแรง เดี๋ยวต้องต้มไว้สักสอง น้ำทั้งสองแก้วดีกว่าว่านี่ อันนึงไว้เทอีกอันนึงไว้อ่าในนี่อีกอันนึงไว้แบบใส่ชา จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกก็คือต้องล้างอันนี้ก่อนล้างชาก่อนนะ อัดไปเลยอู้บรรยากาศโคตรดีเลยดูดิมองจากในรถนะ เห็นนะ มองมุมมองจากในรถนี่นะ เป็นไงได้ไหม นั่งอยู่บนนี้นะมีโต๊ะนะเออโต๊ะไว้ทำนู่นทำนี่นิดนึงนะครับ เออนะ แล้วก็มองไปก็เป็นบรรยากาศ feel แบบทุ่งนานะอุ้ยโคตรได้เลยลมเย็นด้วยวันนี้นะ feel สุดๆเพราะฉะนั้นจะมีอะไรดีกว่าไปการหาแบบจิบชาจริงๆจะเอาไม่ได้เอากาแฟมานะเอาแต่ชามาโอ้ยตอนแรกนึกว่าจะไม่มีกาแฟติดมาแล้วเลยจะเปลี่ยนใจกินชานะนะครับมีชาอูหลงอยู่นะ เนี่ยชาอูหลงนะครับ แต่ว่าพอดีเอ้ยผมก็ยังคิดอยู่ว่าปกติผมจะไม่พลาดนะอย่างน้อยผมจะต้องมีกาแฟติดไว้อยู่ในรถนะนี่ไง เจอแล้วครับดอยตุง Drip Coffee โถเอ้ยอุ้ยโคตรดีเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวต้มต้มต้มกาแฟไปนะครับ ตอนแรกว่าจะต้มใส่กาอ่ะอันนี้มันต้มไปแล้วนะ ต้มใส่หม้อไปแล้วก็เอาแต่ใส่หม้อไปนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดือดละอ่ะโอ้โชคดีนะได้อะไรได้กาแฟกินก็ยังดีนะครับ บรรยากาศดีนะตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับ เงียบ พัดลมก็ไม่ต้องเปิดด้วยนะ พัดลมไม่จำเป็นต้องเปิดเลยเพราะว่าลมโคตรโกรกเลยนะ ลมโกรกนะครับนอกจากลมโกรกแล้วนี่เออเมื่อกี้ให้ดูวิวทุ่งนาใช่ไหม นี่นอกจากมีวิวทุ่งนาแล้วนะ ผมมาจอดรถอยู่บนน้ำนี่ไงเห็นไหมโอ้ดูน้ำไหลไปนะครับ เสพบรรยากาศไปนะครับอู้ เป็นไง feel ได้ปะเออฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ มองจากนอกนอกรถฝั่งด้านด้าน ด้านอีกฝั่งนึงก็เป็นอย่างนี้มาดูอีกฝั่งนี้ นะครับโอ้โหเป็นไงนี่เปิดประตูใหญ่ด้านข้างนะรับลมโกรกเลยโอ้ย นั่งชิลนั่งจิบกาแฟไปพร้อมกับมองอะไรพร้อมกับมองน้ำไหลไปแล้วก็วิวทุ่งนานะ สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับผม น้ำเดือดแล้วครับโอ้โหดูดิควันฉุยเลย นะ ฟุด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 เลยอ่ะออฟก่อน ได้กาแฟดอยตุง drip coffee หอมๆนะดูวิวข้างหลัง วิวเทพอะโอ้โหโคตรได้เลย ชีวิตก็แค่นี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันจะ drip ได้เปล่านะ เพราะว่า ฝามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวต้องลองนะแต่ว่ามันฝามันมีรูอยู่นะเห็นไหมมีรูมีรูเยอะกับมีรูน้อยเดี๋ยวผมว่าทางรูน้อยทางด้านนี้เดี๋ยว drip ดูนะเอ้ยถ้ามันได้อย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันใหม่ ขอให้ได้ เฮ้ยได้เว้ยอู้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อเนกประสงค์ดีนะครับไอ้หม้อใบนี้นะ อเนกประสงค์ใช้ได้ เจ๋งตรงฝานี่แหละ นะมีรู มีทั้งรูเล็กแล้วก็มีทั้งรูใหญ่รูเล็กก็เอาไว้ดริปกาแฟได้นะรูใหญ่น่าจะไว้สำหรับเวลาต้มเส้นต้มอะไรแล้วเทน้ำออกใช่ไหม ส่วนหม้อมันแยกฝาแบบนี้นะ มันก็สามารถที่จะอะไร สามารถที่จะเอาไปเป็นหุงหาอาหารได้มันจะอเนกประสงค์กับกาแบบนี้นะผมว่ากาแบบนี้ก็คือมันประโยชน์ใช้สอยอย่างเดียวก็คือเป็นกาต้มน้ำอย่างเดียวเลยนะครับ มันทำกับคงกับข้าวอะไรทำพอได้นะถ้าจะต้มมาม่าแต่ว่าปากมันแคบไงแต่ถ้าเป็นหม้ออย่างเงี้ยเห็นไหมเออลองหาดูนะครับ มันก็จะได้แบบอรรถประโยชน์หลายอย่างนะครับ เออถ้าอย่างนี้โอเคละ ดริปได้อย่างนี้ผมแจ๋วแล้วนะ อืมดริปได้อย่างนี้แจ๋วแล้ว เฮ้ยลืมบอกแม่งมีที่จับอย่างนี้เหมือนอะไรเหมือนขันเวลาไปเข้าห้องน้ำเลยนะตักอาบน้ำล้างก้นได้นะครับ <laughs> คนได้ feel เลย คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ไอ้งงไอ้พี่นี่มันมาทำอะไรวะ เฮ้ยนี่มันมาจับปูจับปลานี่หว่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวดิฟกาแฟทิ้งไว้เลยเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าไอ้น้องมันได้ปลาได้ปูอะไรบ้างแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปตามกันไปไปดูก่อน
ขายเขาดูดิ
นี่ไอ้นี่ปูอะไร โอ้ได้เยอะเลยหลายตัวจับมาแถวนี้นี่
ครับ
แล้วได้ปลาบ้างไหมนี่
ไม่ได้ครับ
เฮ้ย
น่าจะตัวน้อยครับ
เออ เฮ้แต่เมื่อแต่ว่าเช้าเห็นมันมีข้ามมาตรงนี้อยู่นะ ผมมาไม่ทันไม่งั้นก็เรียบร้อยไปแล้ว เออ
มาจากจังหวัดไหนนี่
อยู่บุรีรัมย์นี่แหละ ขับรถผ่านมาเห็นมันข้ามน้ำเลยมาจอดนั่งเล่น จับปูจับปลากันนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆนะเออความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ จับกันใหญ่เลยนะครับได้พอสมควร ผมผมก็ความสุขเล็กๆน้อยๆของผมเหมือนกันนะครับ <laughs> ความสุขเล็กๆน้อยๆของผมก็คือได้ออกมานั่งชิลนั่งจิบชมบรรยากาศแล้วก็ได้นั่งกินกาแฟนะครับ อืม พอดีรีบมานะไม่งั้นเตรียมกับคงกับข้าวมาอีกโอ้ได้นั่งกินยาวเลย นะครับ โอ้กาแฟหอมจริง โอ้โคตรได้เลย น้ำเย็นสบายดีครับ ขาแช่น้ำนะโคตรชิลเลย บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ แบบบรรยากาศแบบว่า อะไรอะบรรยากาศแบบว่ามัน ไม่ เมฆเต็มท้องฟ้านะฟ้าครึ้มๆไม่มีแดดนะครับลมเย็นสบาย ไม่รู้ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมเดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์ไปใกล้น้ำดูนะ จะได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงอะไร เสียงหญ้า เสียงน้ำเสียงต้นข้าว ลมพัดต้นข้าว บรรยากาศสุดยอดครับ โคตรได้เลยนะครับนะธงรัสตานะ บางคนไม่อาจจะไม่รู้ความหมายนะว่ามันคืออะไรนะสีมันจะมีความหมายอยู่สามอย่างนะครับสีเขียวก็คือธรรมชาตินะครับ สีเหลืองก็คือหมายถึงว่าดินนะ ส่วนสีแดงเนี่ยคืออะไรคือพระอาทิตย์นะครับเป็นยังไง feel มันเลยได้นะบางคนชอบไปคิดถึงกันอะไรชอบไปคิดถึงว่าเอ้ยแม่งต้องไปแบบสิ่งเสพติดจริงๆไม่ใช่นะเราไปรู้ความหมายของมันเนี่ยจะถือว่า ความหมายดีนะผมเลยชอบธงรัสต้าเพราะความหมายนี่แหละนะครับอย่าลืมนะครับสีเขียวธรรมชาติสีเหลืองดินสีแดงพระอาทิตย์ก็มีอะไร ก็มี อ่า ต้นไม้ ท้องฟ้าก็คือพระอาทิตย์แล้วก็เหลืองก็คือดินนะพื้นดินนะครับเป็นไงธรรมชาติพื้นดินแล้วก็ท้องฟ้าพระอาทิตย์เจ๋วปะโอ้โคตรได้เลยนะพอรู้ความหมายปั๊บมันเลยทำให้เราแบบอินไงนะ ชอบความหมายของธงมากกว่านะไม่ได้ชอบไอ้พวกอะไรเสรีกัญชาอะไรพวกนี้นะครับชอบความหมายของสีนะครับที่อยู่ในธงโอเคครับ ได้ feel ตอนนี้ก็ นั่งฟังเสียงลมเสียง เสียงลมเสียงน้ำนะ แล้วก็รับบรรยากาศดีๆนะครับในยามวันแบบว่าวันหยุดวันอาทิตย์อย่างนี้นะ ก็ชิลๆครับนะพักผ่อนนะเสพกับธรรมชาติไปเรื่อยๆครับผมจริงๆผมดูแล้วนะวิวทุ่งนาบ้านเราเนี่ยนะ ถ้าในช่วงที่แบบช่วงแบบชุ่มฉ่ำอย่างเงี้ยนะปลายฝนต้นหนาวอย่างเงี้ยนะ ทุ่งนาจะเป็นสีเขียวนะเฮ้ยผมว่ามัน feel มันก็ได้นะเออ feel มันได้มัน feel แบบพักผ่อนมันดูแบบชุ่มฉ่ำดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบว่า โอ้อยู่ต่างจังหวัดนะบางทีไม่รู้จะไปไหนก็มานั่งหาที่ชิลๆสวยๆนะ บรรยากาศแบบชนบทนะชาวบ้านนะมานั่งชิลอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกหนึ่งวันของผมนะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลาไปแล้วครับ Camping Talk กับพลพัฒน์สวัสดีครับ